ถึงพริกถึงขิง
ว่ารู้จักแค่
มันจะเป็นไงนะแม่ ไม่ผ่าซีกอันนี้ทั้งลูกเลยแต่ของเราเนี่ยผ่าซีก
อ่าใช่ลักษณะใช่ ใช่
ชิ้นใหญ่กว่า
ชิ้นใหญ่ฝ่าอ่า
อ่าอันนี้อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
สามห้าจ้ะ
สามสิบห้าผมแกะเลยนะฮะสามสิบห้าบาทผมซื้อกล่องนี้แล้วผมก็แกะออกมาเลยชิมเลยนะฮะขออนุญาต อืม เขาอันนี้คือน้ำตาลไฟแดง
น้ำตาลปี๊บจ้ะ
น้ำตาลน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล
ใช้
อืม
หม้อ
น้ำตาล
น้ำตาลหม้อมันกรอบดีมันไม่ได้แข็งนะ มันกรอบมันหนึบหนึบกรอบกรอบนะครับผมขออนุญาตเทียบกับลูกชิ้นได้ไหม
มันจะหนึบ ใช่จ้ะ
อันนี้ลูกชิ้นอย่างเชื่อมที่เชื่อม
อ่าเชื่อเหมือนกันที่เชื่อเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่านี่เขามันอย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะครับอันนี้ผม
รสชาติต่างกันไหม
อืมคล้ายๆกันครับมีความหนึบแต่ว่าหวานคนละแบบ
หวานคนละแบบ
ใช่แต่นิยม
เอาละผมชิมมาสองครับ อันนี้ลอยแก้ว
อย่างเขาลอยแก้ว
อันนี้วิธีทำทำไงอธิบายก่อนน้องแอม
เออก็เอาน้ำละลายกับน้ำตาลแล้วก็ใส่
กรอบหน่อยๆนะ แนะนำให้พักทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ค่อยทานหรือว่าค่อยเก็บนะ เนื้อก็จะอ่อนตัวลงแล้วก็นิ่มอร่อยนะ ใครชอบแบบไหนก็ ลองไปทำกันนะคะ ทำเป็นของ
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะแข็งเป็นกระดาษจ้ะมันจะสุกมากเกิน
แข็งเลย อ๋อ สุกเกิน หุยน้ำตาลใช้ได้ครับทุกท่านครับอ้าวระหว่างนี้ไปดูน้ำตาลกันก่อนครับมา
โอเค อ้าวไปน้ำตาล เห็นไหมเขาจะไม่มีการคนเลย
คุณณรงค์ฤทธิ์ ไม่มีการคนนะฮะใช้กระทะขยับอย่างเดียว
ดูฟองเขาสิ
ครับท่านผู้ชม
นี่เขาจะเดือดเสมอกันแล้วฟองละเอียด
อันนี้เราไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะท่านผู้ชมครับร้อนมากแน่ๆนะฮะ
อ่ะสุกแล้ว
ร้อนมากแน่ๆเทลงไปในอ่างที่หล่อด้วยน้ำ
เพื่อจะให้เขา กลับคืนมาเป็นก้อน
ครับคือเป็นน้ำตาลก้อน แต่ไม่ใช่ก้อนแข็งๆเป็นก้อนนิ่มๆเหลวๆ
เราแข็งได้แต่มันจะใช้ไม่ได้
แข็งได้ไหมฮะ นี่ท่านผู้ชมครับมีการร่อนแบบนี้คุณกิ๊กกำลังทำนะฮะ
อันนี้เราจะทำให้
อ๋อโอ้เทคนิคแบบนี้
อันนี้จะเริ่มเซตตัวแล้ว ก็จะเริ่มแข็ง
ท่านผู้ชมครับยังนิ่มๆเริ่มมีการ
อันนี้ก็
ดึงฮะ
อันนี้เขาเรียกสาวไหม
สาวไหมอะฮะ
อ่าสาวไหมให้เสมอ
อ๋อสาวไหมนะท่านผู้ชมครับเริ่มมีการสาวมา
ให้น้ำตาลมันเสมอ
นี่ครับ
อันนี้จากน้ำตาลเดี๋ยวจะเปลี่ยนสี
ครับค่อยๆเปลี่ยนนะท่านผู้ชมครับสังเกตนะฮะค่อยๆเปลี่ยนนะฮะลักษณะตัวน้ำตาลก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับขึ้นเงาขึ้นเรื่อยๆ
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกตัวแยกน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ตัวนั้นก็ร้อนตัวนี้ก็ต้องร้อน
ครับมาฮะควันขึ้นนะฮะ นี่ดูจากสายตาเลยนะฮะ
เอาละ ไปเรื่อยๆใจเย็น
ไปเรื่อยๆนะฮะอ๋อ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ๆหลีไว้ก่อนลูก
เทคนิคต่อไปนี้หาดูยากน้อย ดูวิธีการดึงครับท่านผู้ชมครับเทคนิค สังเกตว่ามันเริ่มเป็นเส้นท่านผู้ชม ต้องใช้ความชำนาญฮะดึงปั๊บปุ๊บจับ
อ่ะลองลองลอง อ่ะดึง
ยังไงดึง เนี่ยเหรอ
นี่
แล้วไงต่อ
แล้วแหวกแหวกแหวก
แหวกแหวก
แหวกตั้งดึงไปดึงไป
อย่างนี้เอาดึงนี่โอ้ยแหวกโอ้ย ให้ตายเหอะ เฮ้ยโซ่ เอา
ตายเหรอ
เอาคือเขาเหอะ สงสารน้ำตาล
เป็นไง
ยืดออกไปนะครับคุณผู้ชมครับต้องใช้กำลังครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเป็นเส้นผมเลยโชว์หน่อย
โอ้โห นี่พละกำลังดึงอย่างนี้เลย แทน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 อิจฉาผมเปล่า อิจฉาผมไหมดึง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 อิจฉาผมไหมกินนะ แล้วอย่างที่บอกครับคือไม่ได้หวานแหลมท่านจะรู้สึกว่ามันไม่
ได้ในวันนี้ก็จะมีสองแบบนะ ใครชอบเนื้อที่กรอบแล้วก็มีความแข็ง
Bom bom bom. Chupi chup chupi chup chup chupi da di da di chupi chup chupi chup chup chupi da di da di chupi chup chupi chup chup.
อมยิ้มกลิ่นผลไม้จุ๊บจุ๊บ
ความแข็งหน่อยๆนะคะ แนะนำให้เก็บหลังจากที่เราอบเสร็จแล้ว
สามทีเลย
ขออนุญาตครับ อืมอันนี้ชิมนะฮะไม่ใช่ซด หอมอ่ะหอมมากฮะ
เป็นไง
แต่อันนี้บอกว่ารสชาติมันจะเผ็ดหอมหอม
เผ็ดหอมครับ
อ่า
ปลาแรมหวาน
ปลาแรมปลาแรมนวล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 น้ำปลาที่ใส่ไปนี่
นัวนัว
เนียนเลย
ครับ
ไม่น่าเชื่อ รสดีครับอร่อยมากโอเคครับงั้นก็ต้องรอไก่ใช่ไหม
ครับ ต่อไก่ครับ
กี่นาทีฮะ
ก็อีก
อีกต้องพลิกก่อน
เนี่ย
ทั้งหมดสี่สิบห้านาทีประมาณ
สี่สิบห้าทีครับ
ครับโอเคครับรอ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณหนึ่งครับเราได้เห็นวิธีการขั้นตอนของ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเข้าช่องฟรีซ
ไม่ต้องเข้าช่องฟรีซครับ
อ่าจากตรงนี้ไปมัดปุ๊บขั้นตอนต่อไปคือ
นึ่งครับนึ่ง
นึ่งนานแค่ไหนครับ
อ่าหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
นึ่งด้วยไฟแรงหรือไฟอ่อนครับ
ไฟแรงเลยครับ
แรงเลยหนึ่งชั่วโมงแล้วออกมาก็อยู่อย่างนั้นเลยแพ็คใส่ถุงหิ้วกลับบ้านได้
ครับ ใช่ครับ กลับบ้านได้ครับ
ราคาขายอยู่ที่ประมาณ
สามห่อร้อยครับ
สามห่อร้อย
ราคาปลีก
โอ้ สามห่อร้อยยืนยันนะฮะโอเค
นี่ราคาปลีกนะครับ
ราคาปลีกนะ
ราคาราคาส่งต้องทักมาถามผมอีกทีหนึ่ง
ถูกกว่านี้อีกเหรอ
ผมมีผมมีถูกกว่านี้อีกครับ
อาจารย์เอาสิไอ้ยอันนี้น่าสนใจนะฮะโอเคเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรตอนนี้ให้เขาห่อให้เสร็จคุณแม่ห่อไปก่อนนะฮะ
ครับ
คุณมีห่อไม่ห่อนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกัน ครับจากการห่อที่สวยงามและรวดเร็วครับแป๊บเดียวครับเต็มพรึบเลยนี่ยัง
ครับ
นึ่งเลยบอกหนึ่งชั่วโมง
ครับหนึ่งชั่วโมง
ไฟแรงเต็มที่ใส่เลยครับนี่คุณแม่ใส่เองเลยนะฮะอันนี้เรียงกี่ชั้นครับสองชั้น
ครับ สามชั้นครับเรียง
สามชั้น เรียงไปแล้วนี่ปิดจบแล้วนะฮะ
ครับผม
ปิดจ็อบปิดเลยอันนี้ปิดแล้วอีกหนึ่ง
<laughs> ไม่เหรอคะ
มาครับหลังจากปั้นเสร็จเรียบร้อยครับเรียงใส่ตรงนี้แล้วก็ต้องทำอะไรต่อฮะ
ค่ะ อ่าคุณคุณตั๊กเทค่ะ
ผมเทอ่ะผมเท
ค่ะอันนี้มันจะเป็นเป็นเชื้อข้าวหมาก
นี่เป็นเชื้อเก่าที่บอก
ใช่ค่ะร่อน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 
เหมือนกัน อืมต้องร่อนให้ทั่วเลยฮะ
ค่ะ
โอเค
เพราะว่ามันจะทำให้แป้งข้าวหมากมันแบบเชื้อมันจะเป็นเร็วขึ้นอ่ะ
อืม อืมค่ะ
ที่ตอนเราอบสองวันนะคะ
นี่เหมือนไอซิ่งมากครับ <laughs> แล้วขั้นตอนต่อไปคือเอานี่ไปตากไหมฮะ
ขาอบค่ะ
อ๋อต้องอบก่อนต้องอบกี่วันครับ
ใช่ สองค่ะ
ผมเก็บในตู้เย็นที่เย็นจัดๆแล้วแห้งๆได้ไหม
ไม่อ๋อไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ความเย็นมันอาจะทำ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง